ถ้าความสัมพันธ์ของคุณถึงจุดนี้นะผมบอกนะว่าต่อให้เจ็บคุณก็ต้องเลิกก็คือเขาไม่กลัวที่จะเสียคุณไปวิธีการดูว่าใครคนหนึ่งที่ไม่กลัวที่จะเสียคุณไปมีพฤติกรรมยังไงก็คือเรื่องเดิมๆที่เขาเคยผิดพลาดแล้วมันทำให้คุณเสียใจแต่มันเกิดการผิดพลาดซ้ำแล้วซ้ำอีกกับเรื่องเดิมๆแล้วไม่มีการแก้ไขสักทีทั้งที่รู้ว่าเรื่องนี้จะทำให้คุณตัดสินใจเลิกกับเขาได้แต่เขาก็ยังคงทำอยู่และไม่คิดจะเลิกทำมันนั่นแปลว่าคนคนนี้ไม่กลัวที่จะเสียคุณไปซึ่งนั่นแปลว่าต่อให้ชีวิตเขาจะมีคุณหรือไม่มีคุณมันก็ไม่ได้สำคัญอะไรกับชีวิตเขามากมายนั้นการที่คุณอยู่ไปมันก็เสียเวลาชีวิตคุณเปล่าๆผมบอกนะว่าการ move on เนี่ยมันเจ็บแค่ช่วงสั้นๆแต่สุดท้ายแล้วมันหายแล้วมันหายเลยแต่การที่คุณอยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้และไม่รู้ตัวเองว่ามันคือความน่ากลัวนี่คือสิ่งที่น่ากลัวจริงๆเพราะมันไม่รู้ว่าไอ้ความเจ็บเนี้ยมันจะจบเมื่อไหร่เพราะฉะนั้นใครที่ลังเลอยู่ตัดสินใจได้เลยถ้าหากว่ากลัวการ move on กลัวการอกหักเนี่ยคอร์ส delete ช่วยคุณได้ถ้าหากใครสนใจนะครับคุณสามารถแอดไลน์มาที่ @chongcharis หรือว่าคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยครับแล้วพบกันครับผม Chong Charis ครับ